ไอ้ทับเส้นก็คือ มันจะปวด สะโพกด้วยไหม เช็คนี่ด้วย เจ็บไหมเนี่ย
เจ็บ
เนี่ยถ้าเป็นนานๆมันจะเจ็บสลักเพชรด้วยอ่ะ
นั่นแหละตรงนั้นเรา
ตรงนี้ใช่ไหม ตรงสลักเพชรเนี่ย พวกที่มันเป็น ไอ้ทับเส้นนานๆเนี่ยจนสะโพกมันนิ่มเนี่ยกล้ามเนื้อก้นมันนิ่มเนี่ยนะมันทำให้ตัวไอ้กล้ามเนื้อสลักเพชรมันตึงตัวมาก ก็คือกล้ามเนื้อมัดใหญ่ไม่ทำงานนะเวลาเรา กลับไปต้องบริหารในเพิ่มกำลังไอ้กล้ามเนื้อก้นด้วย คือพวกยกก้นอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นกล้ามเนื้อสลักเพชรก็ทำงาน มันก็จะเกร็งตลอดก็จะปวดตลอดเวลานะ เนี่ยแล้วพังผืดก็เยอะ เนี่ยต้องกดให้มันนิ่มเนี่ย เดี๋ยวมันก็เกร็งอีกเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ฝึกกำลัง ไอ้ตัว กล้ามเนื้อก้นนะ เนี่ยแข็งหมดเลยเนี่ย เจ็บไหม เนี่ย เดินนี่เดินคล่องไหมเนี่ย ฮะหรือต้องเดิน
ไม่ค่อยคล่อง
ค่อยๆเดินหรือเปล่า พวกที่เป็น ไอ้กระดูกทับเส้นจะเดิน ค่อยๆเดินเดินเดินแบบปุ๊บปุ๊บไม่ได้ต้องเดินแบบตัวแข็งๆอ่ะ เดินตัวแข็งไหมหรือเดินตัวนิ่มเดินตัวแข็งๆใช่ไหมน่าเป็นหมอนกระดูกทับเส้นแน่นอน